ละคนไม่เหมือนกัน แต่เพียงพูดให้ฟังวิธีทำเท่านั้นเอง แล้วทำมันจะเป็นเองเรียกว่าให้มีจังหวะพลิกมือขึ้นให้รู้สึก ความรู้สึกเพื่ออะไร จะไปไล่ก็ไม่รู้หนี
ให้มันติดต่อหมุนกันเหมือนลูกโซ่ไม่นานทำอย่างนี้ เพราะทุกคนทำได้เนี่ยอย่างนี้เอาเพียงรู้น้อยๆเนี่ยรู้อย่างนี้
ถ้าทำจริงๆนะ ทุกคนหลวงพ่อคิดว่าไม่เกินสิบวัน เพราะหลวงพ่อเคยทำมาแล้วเรื่องนี้เคยพูดเคยแนะนำมา คนที่เขียนหนังสือไม่ได้ อ่านหนังสือไม่เป็น ไม่มีเงิน ไม่มีพรรคมีพวก ก็รู้ได้เหมือนกัน คนที่เขียนหนังสือได้ อ่านหนังสือเป็น มีเงินมีทอง มีพรรคมีพวกมา ก็รู้เหมือนกัน รู้เรื่องตัวเองเนี่ย กำลังทำ กำลังพูด กำลังคิดอะไร ไม่ใช่ว่ารู้อย่างที่รู้สัญชาตญาณ รู้โดยกฎของธรรมชาติ เพราะหน้าที่ของ พระพุทธเจ้าหรือใครพูดกันไหมที่ว่าให้มีสติกำหนดรู้ในอิริยาบถย่อยคู่เหยียดเคลื่อนไหว โดยวิธีเดียวก็ให้รู้ เพื่ออะไร เพื่อจะมาจัดการกับสันตติความเกี่ยวเนื่องในอิริยาบถนั่นเอง เมื่อเรามาทำอย่างนี้เราก็ทำช้าๆ มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันอย่างพริบตาบ้าง หายใจบ้าง มันคิดบ้าง บัดนี้เมื่อเรามาอยู่กับความรู้สึก มันพริบตาเราก็รู้ทันที มันหายใจเราก็รู้ทันที มันคิดเราก็รู้ทันที เพราะเราอยู่กับความรู้สึก อันที่เราไม่รู้เราไม่อยู่กับความรู้สึก เราไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน เราไปอยู่อดีตบ้าง ไปอยู่อนาคตบ้าง ปัจจุบันก็เลยไม่มี แล้วเราไม่เคยศึกษากับเรื่องนี้ ไป